สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้นะคะ พี่ใบจะมาผัดเส้นนี่นะคะ เส้นหมี่อูด้งนะคะ นี่เนาะ เส้นนี้นะคะ เส้นหมี่นี่นะคะ มาทำเป็นผัดขี้เมานะคะ นี่เนาะเพื่อน เครื่องเราก็จะมีนะคะ เนื้อหมูหั่นสไลด์นะคะ หมักเรียบร้อยนะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะ ต้นนี้นี่นะคะ บล็อกช้อยนะคะเพื่อนเนาะ ต้นบล็อกช้อยนะคะ กวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งญี่ปุ่นนั่นเพื่อนเนาะ ไข่สองใบพี่น้อง บักพริกนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ นี่ใบโหระพานะคะสำหรับผัดขี้เมาเนาะเพื่อนเนาะ เรา เราจะเอาไปงานปาร์ตี้นะคะเพื่อนวันนี้นะ นี่ถ้าอัน ผักไม่พอเราก็จะเติมด้วยถั่วงอกนะคะเพื่อนเนาะ เรามาดูกันนะคะเพื่อนเนาะ เราทำอะไรง่ายๆนะ เตรียมของ ง่ายๆนะคะ ในสิ่งที่เรามีนะคะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อมาดูกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนเรามาเจียว กระเทียมกับหมูก่อนนะคะเพื่อนเจียวกระเทียมกับหมูให้มัน ไอ้นี่นิดนึงก่อนนะคะเพื่อนค่อยใส่ผักลงไปนะคะเพื่อน พอดี ที่ใบทำอยู่หลังบ้านพี่น้องลมก็แรงแรงด้วยพี่น้อง ดีนะว่าไฟเราแรงนั่นเพื่อนเออ ดีว่ามันมีอันที่บังนิดนึงนะเลยทำให้ไฟแรงนะ ไม่งั้นก็ไม่ได้กินนี่น้องเพื่อน เส้นนี้ต้องผัดไฟแรงนะคะ นี่เนาะพี่น้อง มาดูมาดูมาดูนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เพื่อนใกล้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนพอดีมันถ่ายไม่สะดวกเลยไม่ได้ถ่ายนะคะ ตอนที่เราผสมเครื่องนะคะ นี่เนาะ พี่น้อง ใบโหระพานะคะ ตบท้ายด้วยใบโหระพานะคะเพื่อนพี่น้องนี่เนาะ มันเสร็จแล้วเด้อเนี่ย คนไม่ได้เลย เตาแก๊สมันไม่อยู่กับที่ อืม มันลื่น พี่น้อง เดี๋ยวให้ดูตอนจบนะคะ ขั้นเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนั่นเพื่อนนี่เนาะ ผัดอัน เส้นอูด้งนะคะ ผัดขี้เมานั่นเพื่อนนี่เนาะ ใส่ตัวบล็อกช้อยนะคะ ใส่ หอมหัวใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อนเพื่อให้มันหวานนะคะเพื่อนเนาะนี่ใส่พริกนะพริกชี้ฟ้าเราใช้หั่นเอานั้นเพื่อนเม็ดใหญ่นะคะ ใครไม่กินก็เก็บออกได้นะคะ แต่มันไม่ใช่พริกเผ็ดนะคะเพื่อนนี่เนาะ ใส่ไข่ด้วยใส่ลายด้วยนั่นเพื่อนใส่ทุกอย่างที่เรามีนะคะนี่เป็น ผัดเส้นอุด้งผัดขี้เมานะคะเพื่อนนะ นี่เนาะเราจะเอาไปบ้านเพื่อนนะไปกินวันปีใหม่นะคะเพื่อนเนาะ นี่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่แล้วนะคะเพื่อน ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขนะคะ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ